ไม่ได้สัมภาษณ์สื่อนาน
วันนี้เป็นไงบ้างครับมาร่วมงานรู้สึกไงบ้าง
ครับ
รู้สึกไงบ้างครับมาร่วมงาน
อ๋อ
ครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานแล้วก็ได้มาร่วมกิจกรรมกับแฟนคลับเนาะก็เป็นช่วงหลังวาเลนไทน์พอดีก็ถือว่าได้มอบความรักให้กับแฟนๆทุกคนด้วยครับผมใช
ครับผมก็วันนี้มากับวัสลีนนะครับอยู่ที่โลตัสพระราม4นะครับผมก็ขอขอบคุณทางวัสลีนมากๆครับผมแล้วก็ฝากกันด้วยนะครับกับวัสลีน
ใช่ครับ ครับ
Healthy Bright Gluta Hya ครับผม
Spotless Go
วันนี้ทำกิจกรรมอะไรบ้างครับ
โอ้มีกิจกรรมมากมายเลยเมื่อกี้มีทั้งร้องเพลงมีทั้งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเล่นกิจกรรมกับแฟนๆใบ้คำใช
เล่นเกม
่
แล้วก็มีถ่ายรูปกับแฟนๆด้วย
มีถ่ายรูปกับแฟนๆด้วยครับ
ก็ด้วยความที่เป็นงานเปิดในพระราม4ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกัน
ใช่ครับใช่
นะครับผมทั้งคนที่ได้ร่วมเล่นกิจกรรมแล้วก็คนที่มาดูกันนะครับ
ครับผม
มาในงานนี้ครับปกติเรามีการดูแลผิวยังไงบ้าง
ครับผมก็อย่างที่บอกเลยว่าพวกเราสองคนเนี่ยคือด้วยความที่ทำงานกันเยอะเนาะแล้วก็มีออกกองกันเยอะแล้วก็ต้องมีตัวช่วยครับผมเป็นวาสลีนกลูต้าไฮยาครับผม Spotless Glow ครับผมคือคอยช่วยให้ผิวกระจ่างใสมากขึ้น
ครับ ครับผม
เวลาที่แบบมีฝ้าแดดหรือแบบทำให้ผิวแบบมีความแบบมีจุดดำอะไรต่างๆอย่างนี้ใช่
ใช่การทาโลชั่นก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ครับ
เนาะแต่คนส่วนมากก็อาจจะคุ้นกับแค่การทาโลชั่นก่อนนอน
ใช่
ก็จริงๆแล้วไม่ได้เสมอไปนะครับผมอย่างอันนี้ก็ทาได้ทุกเวลา
ใช่ ครับ
ได้ทุกช่วงเวลาของวันนะครับผมก็ฝากกันด้วยนะครับ
ใช่ครับ ครับ
แล้วอย่างวันนี้มีแฟนๆมาเยอะมากเลยเป็นไงบ้าง
โอ้ยเอาจริงๆก็ดีใจทุกครั้งที่เวลาเจอแฟนๆแหละไม่ว่าจะทั้งแบบที่ไหนก็แล้วแต่ทั้งออนไลน์หรือว่าแบบว่าแบบ live streaming หรือได้มาเจอแบบวันนี้ก็เห็นแล้วตลอดว่าแฟนๆให้กำลังใจเยอะมากก็ดีใจแล้วก็อยากเจอทุกคนทุกๆงานแบบนี้เลยครับผม
ครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาหานะครับผมก็ รู้ว่าเหนื่อยกันแล้วก็วันนี้ก็วันหยุดก็มาเป็นเวลากับเรานะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับ
ใช่เห็นบางคนมาแต่เช้าเลยด้วย
ใช่
ฝากผลิตภัณฑ์หน่อยครับ
ครับผมฝากวัสลีนนะครับ
ครับผม
Healthy Bright Gluta Hya Serum Burst Lotion กันด้วยนะครับผมก็ฝากกันด้วยนะครับ
โอเค ซีรีส์2025เราเป็นยังไงบ้างแล้วเวิร์กช็อปยังนู่นนี่นั่นยัง
Yes เธออยากได้อย่างไร เธออยากจะได้คำตอบแบบใดล่ะ
เออเอาแล้วแต่เธอ
เอาความจริงไหมล่ะ
เอาความจริงหรือเปล่า
ไม่ใกล้ ยังไม่เริ่มอะไรเลยครับผม
ยังไม่ใกล้ใช่ครับผมใช่พอดีว่าก็ได้มีเข้าไปคุยเรื่อง character แหละกับทางพี่ผู้กำกับแต่ว่าคือด้วยความที่ช่วงเนี้ยผมมีเรียน ก็จะเรียนค่อนข้างหนักแล้วก็มีสอบอีกเยอะเลยก็เลยแบบอาจจะรอนิดนึงแต่รับรองว่ามาแบบเบียวแล้วทุกคนมีความสุขแน่นอนนะ
ครับ ครับผม ครับผมก็ยังไม่ถึงไทม์ไลน์ของตัวซีรีส์ครับผมแล้วก็ตัวบทก็ยังไม่ได้เสร็จ
ครับผม ใช่ครับใช่
ครับผมก็ต้องรอกันอีกอึดใจหนึ่งระดับหนึ่งไม่ใช่อึดใจหนึ่งนะระดับหนึ่ง
ใจหนึ่ง ระดับหนึ่ง ครับผมใช่
ครับผมก็เดี๋ยวถึงรอบมันถึงไทม์ไลน์มันก็เดี๋ยวจะเริ่ม production ครับผมแต่ว่าตอนนี้
ครับผม
เดี๋ยวฝากไว้กับ พวกเพื่อนๆพี่ๆใน GMM ก่อนละกัน
ใช่ครับใช่
กับผลงานต่างๆที่เขากำลังถ่ายทำกันอยู่และที่ on กันอยู่ณตอนนี้ครับผม
ครับผม ครับผมใช่
แต่คิดว่าน่าจะเปิดกล้องภายในปีนี้แหละ
อ๋อปีนี้ครับผมปีนี้ครับ
ก็ปีนี้ครับปีนี้ครับผมใช่ครับคือทุกอย่างก็จะอยู่ภายในปีนี้แหละแต่ว่าก็อาจจะรอกันหน่อยใช่ครับอาจจะไม่ได้เร็วๆนี้ครับผม
ครับผม
แล้วอย่างนี้เราสองคนเองก็ต้องมีแบบมี up skill ความพร้อมเราอะของเรื่องนี้
โอ้ย
ยังไม่แน่ใจครับคือด้วยความที่ว่าบท
ยังไม่แน่ใจเลย
ยังไม่เสร็จ
ครับผมใช่
ยัง ใช้คำว่าบทเพิ่งเริ่มแล้วกัน
ใช่บทเพิ่งเริ่มคือถึงแม้ว่าตัวละครมันจะมีความที่เบียวคล้ายผมเนี่ยแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ต้องใช้แบบเขาเรียกว่าทำการบ้านเยอะเหมือนกันเพราะว่ามันก็จะมี
อืม
character ที่แตกต่างกันอยู่ครับผมใช่
ครับผมแต่ว่าโดยผลสุดท้ายแล้วเราก็ต้องมารอบทกันอีกทีเนาะว่าแบบตัวละครจะมีการทำอะไรบ้างทำนู่นนี่นั่นบ้างก็
ใช่ครับใช่ ครับ ครับ
ค่อยมาเวิร์กช็อปกันเอาแล้วค่อยมา develop ตัวละครกันเอาครับผม
ก็เอาง่ายๆว่ายังไงก็คือได้ดูปีนี้เนาะ
ได้ดูแน่นอน
ครับผมก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้น
หวังว่าจะได้เป็นปีนั้นแบบนั้นเพราะผมก็อยากเบียวแล้ว
ใช้คำนี้แล้วกันหวังว่าจะเป็นอย่างนั้น
ตั้งตารอกันได้เลย
ตั้งตารอได้เลย
เออ
รอเจอฉันนะ
ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับผมใช่
ถ้าไม่ delay ถ้าไม่อะไร
ครับผมใช่ครับ
คาดหวังแล้วนะ
แต่ก็ no guarantee ครับผม
ครับ ครับ
ไม่มีอะไรการันตีได้ครับเดี๋ยวทุกคนก็มาเปิดคลิปสัมภาษณ์นี้แล้วก็เอ้าได้บอกว่าปีนี้ไงผมไม่รู้
ใช่ ไม่รู้ไม่รู้ไม่ชี้แหละแต่แน่นอนว่ารอกันอีกอึดใจหนึ่งแล้วกันใช่
ผมไม่รู้ ไม่รู้ ครับผม
มี save เลยนะตอบ save ตัวเองสุด
save
บอกแล้วว่าไม่มีการันตีอะไรทั้งสิ้นไม่รู้
อันนี้
อย่านะอย่ามาให้เราต้องหลุด spoil นะขอนะ
อย่ามาย้อนคำพูดไม่ด
แต่ว่าปอนีเองก็ฝึก up skill อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนี่
ผมใช่ไหมครับใช่ครับผมก็คือจริงก็ในทุกๆด้านแหละไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเต้นการร้องการแรปต่างๆนะเพราะว่าเราก็มีโปรเจกต์ Jasper ด้วยและที่สำคัญก็มีถ่ายเรื่อง Leap Day Series อยู่ก็ทุ่มสุดตัวเหมือนกันครับผมใช่
ถามโปรเจกต์ Jasper ค่ะตอนนี้ยอดวิวแบบปังเนอะ
ครับ โอ้ยเอา
5 ล้านวิวแล้วรู้สึกยังไง
55 ล้าน
ครับผมจริงๆก็ดีเกินคาดเพราะว่าคือตั้งแต่ก่อนที่จะปล่อยแล้วล่ะคือก็คุยกับเพื่อนๆนะแบบว่าเออเราก็ไม่ได้สนใจว่าแบบเหมือนกับกระแสจะเป็นยังไงอย่างน้อยเราก็ถือว่าได้ทำเต็มที่แล้วพอเห็นว่ากระแสตอบรับดีมากๆมีคนชอบแบบมีคนให้กำลังใจก็ขอบคุณมากๆเลยครับผม
บ้าง
เพราะว่ายอดวิวปังแบบเนี้ย ใกล้จะได้ฟังซิงเกิลสองมาอย่าง
โอ้โหก็ เอาเป็นว่าก็ เร็วๆนี้แล้วกันฮะอยู่ในกระบวนการนะครับผมเร็วๆนี้ครับ
ก็คือแบบสามารถคาดหวังได้ว่าจะมีแบบเพลงที่สองต่อมา
ก็ต้องรอติดตามเอาแล้วกันนะครับผมใช่
พอจะ spoil ได้ไหมว่าแบบถ้ามันมีเพลงที่สองมันจะแตกต่างกับเพลงที่หนึ่งยังไงบ้าง
เนี่ย
ไม่
ก็จริงๆแล้วก็ตามสไตล์ครับผมหล่อเท่เรียบเซ็กซี่ประมาณนั้นนะฮะ
ตาม character ของแต่ละคน
ตาม character ของแต่ละคนเลยใช่
กับล่าสุดที่แบบบรรทัดทองแล้วก็คือแบบแตกแตนเต็มเอกเหมือนกัน
เขาบอกว่าจัสเปอร์ตะลุยบรรทัดทองแต่ว่าไปห้าคน
ครับ ครับผมใช่ ไปห้าคนใช่
member ลับ
เออ member ลับ
member ลับนี่มาด้วยครับใช่
ยังไงครับคุณ member ลับ
คือเปล่าครับคือพอดีวันนั้นผมไปสยามพอดี ครับผมแล้วก็แก๊งนี้เขาก็นั่งตุ๊กๆกันไปก็เลยแบบ
ต้องรู้ไปก็เลยอ้าวอยู่พอดีนะโทรมาใช่โทรมาใช่
พอไปเจอปุ๊บก็เลยอยู่พอดีก็เลยแบบ ได้คุยกันพอดีก็แบบเอ้ยก็แวะไปหานิดนึงแล้วก็
ใช่ใช่
ก็ด้วยความที่เขานั่งตุ๊กๆกันไปก็เลยกลับด้วยกันหมดเลยห้าคนแค่นั้นเองครับ
ครับผมใช่
กับภาพที่ผ่านมาก็คือสาววายก็คือ top ระดับหนึ่งนะ
อ๋อฮอปเลยเหรอใช่เหรอชอบไหมล่ะ
คลินิกจัดฟันใกล้ฉันเลยนะติดเทรนด์ทวิต
เราติดเทรนด์ทวิตเตอร์
อืม
จริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ย
แต่ว่าทั้งคู่ก็เป็นศิลปิน RISER ด้วยกันแล้ว
ครับผม
ครับผม
เออเราจะมีโอกาสได้เห็นแบบ
ใช่ครับ
collab ไหมจัสเปอร์ภูวินอย่างเงี้ย
ก็อาจจะมีครับอาจจะมี
อาจจะมีครับผม แน่นอนว่าอาจจะมีแน่นอนไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีไหมแต่ว่าคิดว่าน่าจะมีนะฮะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีไหม
แ
ครับผมเป
ก็ต้องรอติดตามมาแล้วกัน
ฟนๆสั่งติดเพิ่มแล้วนะ
็นไปได้ครับแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมก็ต้องรอทาง RISER อีกทีหนึ่ง
แล้วถ้าในความคิดของพวกเรามันจะออกมาประมาณไหนอะถ้าแบบ
โห
ถ้าวันหนึ่งต้องมี
โอ้ยอันนี้คือเขาสายดนตรี 100% เลยอ่ะ
อันนี้ยากแล้วอืม
ใช่เป็นสายดนตรีแบบเป็น feel แบบ artist อะแต่พวกเรามันเป็นสายแบบเต้นเนี่ยมันก็จะเป็นแบบต้อง collab แบบยังไงดีอะเหมือนกับ live session อะไรเงี้ยเหรอเออ live session แล้วคุณเล่นเปียโนอะไรประมาณนั้นเออใช่แต่ก็ต้องรอให้จัสเปอร์มีเพลงช้าก่อนครับใช่
เออน่าจะมีอารมณ์ live session เนี่ยแหละครับผมถ้าจะ collab กัน ครับ
หรือจะยืมเพลงช้าพูด
เพลง performance ใช้คำนี้แล้วกันเพลงไลฟ์
performance ใช่ ใช่เพลง performance ใช่ live session feel นั้น อะไรนะจ๊ะ
ไม่บอกว่าเป็นภูวิน X กับปอนเพลง
โอ้ยเราก็ X กันบ่อยแล้วเนี่ยมีแค่ในวันนั้นร้อยฤดูหนาวเนี่ยโธ่
อืม ครับผม
แฟนๆก็เฝ้ารอแหละแต่ว่าอาจจะมี
เอาเหรอใช่ไหม
ในซีรีส์ไว้เพลงในซีรีส์
ก็อาจจะมีครับอาจจะมี
โอ้โหอาจจะมีครับอาจจะมี
ก็คาดว่าน่าจะมีแหละอ่า
คาดว่าน่าจะมีใช่ครับ
ล่าสุดปอนเปิดตัว
จ้ะว่าไง
อย่างเป็นทางการเป็นไงบ้างปอน
อ๋อครับ ครับผมก็ตอนนี้ก็ อุ้ยแมลง เข้ามาก็เพิ่งได้รับตำแหน่งนะครับผมเป็นเขาเรียกว่าอะไร brand ambassador ของ Versace Fragrances Southeast Asia นะครับผมก็ดีใจมากๆเลยแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้รับตำแหน่งเพราะว่าก็ต้องขอบคุณทางแบรนด์และทาง Versace นะครับผมที่เลือกผมให้เป็นแบบ brand am แล้วก็จะตั้งใจทำให้เต็มที่ทั้งในทุกๆโหมดแหละทั้งไม่ว่าจะเป็นของทั้งทอมมี่เอยหรือว่า Versace เอยก็ทำให้เต็มที่ในทุกๆด้านครับผม
ก็คือมันก็คือเข้าบุคลิกกับบุคลิกของเรา
ก็เราติด glam เราเป็นคุณพีเราก็ต้องคล้ายๆกันอยู่แล้ว
นะ ล่าสุดขอถามเกี่ยวกับวันเกิดที่ภูวินไปเซอร์ไพรส์
ครับผมยังไงฮะคุณอยากเล่าเองหรือคุณอยากให้ผมเล่าครับ
ก็ถามเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องวันเกิด
ที่เซอร์ไพรส์วันเกิด
บอกว่า
ก็ไม่เห็นมี
มันเป็นยังไง
บุกไปเซอร์ไพรส์ไปถึงบ้าน
อะไรเลยดิก็แค่เซอร์ไพรส์วันเกิด
อ่ะก็
มันมี
ทำไมครับ
คือจริงๆแล้วพวกเราไม่ใช่สายแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะประกาศให้ใครเขารู้เยอะหรอกแต่คือตอนนั้นอ่ะผมไม่รู้หรอกว่าจะมาแต่ทีเนี้ยคือผมก็วันนั้นผมก็อยู่กับพวกเพื่อนๆแหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนกับว่ามันมีการโป๊ะบางอย่างเกิดขึ้นตอนนั้นก็คือผมก็แค่คิดในใจว่าทำไมเพื่อนๆผมมันแบบ
อ่า
มันแปลกๆวะมันแบบมันเหมือนกับมันรับโทรศัพท์แล้วมันคุยอะไรแปลกๆผมคิดในใจ ต้องมีอะไรแน่นอนเลยอ่ะผมลึกแล้วผมก็รู้แหละผมก็แกล้งเป็นแบบอ๋อเหรอเหรอเหรอสักพักสักพักหนึ่งก็โทรมา มึง มึงจะกลับบ้านกี่โมงวะ
โอ
นั่นแหละค้รับประมาณนั้นใช่ก็เป็นจังหวะพอดี
ไม่คือตอนแรกมันจะไปเซอร์ไพรส์แต่ว่ามันดันเกิดสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดคือว่าอยู่ๆเขาจะไปพัทยา
อ่า
เลยนะตอนนั้นโดยที่ตอนแรกเราคาดแล้วว่าเขาน่าจะกลับบ้าน
ครับ อืม
ดังนั้นถ้าเขาไปพัทยาเนี่ยเขาไม่กลับบ้าน
แผนก็ต้องเปลี่ยนเลย
แผนก็เลยต้องเปลี่ยนใช่ครับผมก็เลยแบบโทรไปเลยแล้วบอกว่าอืมมึงกูยอมแพ้แล้วเออมึงกลับบ้านมาเถอะ
ครับ
กูถึงแล้ว เออ
ก็คือไม่เนียนแต่จริงก็เนียนใช่ไหม
ไม่ คือเนียนครับถ้าเขากลับบ้านตามแผนปกติก็คือเนียน
ก็คือเนียนแต่จริงๆแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่ผมจะกลับพอดีตอนนั้นเหมือนกัน
อ่า
ซึ่งมันประจวบเหมาะเขาก็บอกว่าเออเนี่ยโอ้โหลุงนี้ไม่น่าบอกเลยเวลาแม่งตรงกันเป๊ะเลยอะไรแบบนั้นนะเออ
เออใช่ใช่
ครับ
แล้วเป็นไงเราเซอร์ไพรส์ไหม
ก็เซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์
คือเราแต่เรารู้อยู่แล้วว่าเขาจะมาหรือเปล่าหวัง
เซอร์ไพรส์ก็ครับผมใช่ก็จริงก็
รู้แบบครึ่งชั่วโมงก่อนก็อาจจะใช้คำว่ารู้ก่อนไหม
ใช่ครับผมใช่ ครับผม
ก็นิดนึง
ก็รู้ก่อนแต่จริงๆก็ดีใจครับประทับใจเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ใกล้ๆอ่ะบ้านผมก็อยู่ไกลมากก็ยังอุตส่าห์ขับรถมาก็ thank you man thanks
ครับ
ใช่
แล้วสำหรับของขวัญวันเกิดปีนี้แบบแอบเฉลยได้ไหมว่ามันคืออะไร
คือก็จริงๆแล้วอ่ะถ้าเป็นสำหรับผมอ่ะคือเขาก็ถามหมดแล้วว่าเออวันเกิดอยากได้อะไรแต่คือด้วยตัวผมเองอ่ะ ผมเป็นคนไม่ค่อยอยากได้อะไรเท่าไหร่คือเอาง่ายๆคือในที่ผ่านมาใน5 ปีที่อยู่ด้วยกันเนี่ยคือเราต่างคนก็ต่างทำงานกันหนักมากเนาะเราก็รู้สึกว่า คือเราทำงานแน่นอนว่าอยู่ตรงเนี้ยเออผลตอบรับหรือแบบอะไรที่มันได้มามันเยอะแหละเราก็รู้สึกว่าคุณค่าแบบทางจิตใจแบบสำคัญที่สุดผมก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องซื้ออะไรหรอกแค่เลี้ยงข้าวแล้วก็แบบอยู่ด้วยกันแค่นี้ก็พอแล้วครับผมใช่
ครับ อืมครับ
เห็น member จัสเปอร์เขาก็มีกิจกรรมวาเลนไทน์ด้วยของ partner
อ่าฮะ ครับ
เออแฟนๆเขาก็เลยแบบเอ้ยรอว่าทำไมมีอยู่คนเดียวที่ไม่มีแบบ
เพราะพวกเราเป็นของ
กิจกรรม
rare
อืม
คือผมเห็นแหละก็พวกเพื่อนๆเขาก็ลงกันอ่ะแล้วก็มีไอจุงอ่ะไอจุงมันส่งมาว่าแบบ มึงดูสิทำไมมันเป็นรูปที่ผมนั่งอยู่หน้าร้านไอติมแล้วก็เป็นเหมือนผมนั่งเหงาอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยผมก็แบบบอกว่าเอ้าก็ของ rare ทำไมอ่ะของแบบนี้ก็ไม่ได้มีบ่อย
สำหรับวันนี้ยังคาดหวังได้ไหม15
อืม
กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ด้วย
อืมคาดหวังทำไมครับแปลก
ๆคือจริงๆแล้วเราแค่รู้สึกว่าเราสองคนนะอ่ะถ้าเกิดแบบจะนิดๆหน่อยๆ ก็มีโอกาสได้อยู่ด้วยกันบ่อยใช่แต่เราแค่รู้สึกว่าบางทีเราลืมจะลงโซเชียลคือเหมือนกับเราสองคนไม่ได้มานั่งโฟกัสว่าเออจะต้องมาแบบต้องมาลงโซเชียลนะต้องมาอะไรอย่างนี้นะเราก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติครับ
สุดท้ายค่ะฝากผลงาน
ครับผมก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับผมงานวันนี้ครับกับวัสลีนะครับผมแล้วก็ขอฝากซีรีส์ของเราสองคนนะครับเรื่องมีสติหน่อยคุณธีร์นะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับไม่น่าจะเร็วๆนี้แต่ว่าอึดใจรอกันนิดนึงนะครับฝากกันด้วยครับ
ครับผมจะฝากกันด้วยครับใช่ฝากโปรเจกต์ Jasper ด้วยครับ
เย่ ขึ้นเสิร์ฟ
เชิญเลยค่ะ